เปิดปีใหม่มา Mobile Legends เขามีอัปเดตเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาค่ะ เปิดปีใหม่ปีนี้เตรียมตัวเตรียมตังเอาไว้เลยเพราะว่า skin เนี่ยมาแบบเบิ่มเบิ่มไม่ว่าจะเป็น skin ระดับ collector ที่แห่กันมาเต็มไปหมด เอาดีซินดี้มาดูเนี่ยโห มีตัวหนึ่งที่อยากได้อยู่นะคะ ก็คือซาเวียแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น mage เท่าไหร่เลยอะเอาดีไหมนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ซินดี้กด skin นี้และเล่นรีวิวให้ดูเนี่ยก็ขอคลิปนี้สัก หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะคะทุกคนอุ้ยสวยมากเลยอะแต่ที่แน่ๆ skin นี้ต้องมาแล้วค่ะกูชิออนระดับ collector เนี่ยซื้อมาได้ใช้จริงแน่นอนแต่ใครรู้
ว่า
rate ราคาเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ จะได้เตรียมตังค์ไว้ แต่ว่าในวันนี้ซินดี้จะมากด skin เอ็ม เซเว่น นะคะ หรือว่า เอ็ม เจ็ด นั่นเองในรอบนี้จะเป็นเกรนเจอร์ซึ่งซินดี้เนี่ยชอบอยู่แล้วค่ะเล่นเกรนเจอร์เนี่ยวิธีการรับก็แค่ปลดล็อกบัตรผ่าน
ใน
เอ็ม เจ็ดเราจะเลือกซื้อแบบปกติ
เรา
สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือว่าปลดล็อกแบบ
ค่ะ
หกร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเพื่อได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดก็นี่ไงเอาไปก่อนเลย
และ
skin เกรนเจอร์นี่แค่ขนาดร่าง
นี่
basic ยังหล่อเท่ได้ขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าร่าง max เนี่ยมันจะขนาดไหน ซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่าได้ใช้ได้ใช้ทุกวันทุกคืนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเล่นเกรนเจอร์เสมือนว่าตัว main นะคะเม็ดโลกอันดับหนึ่งเผื่อใครที่เพิ่งมานะคะ เอ็ม เจ็ด คืออะไรก็คือที่เราปลดล็อก
การ
skin ใช่ไหมแล้วก็เล่นสะสมแต้มเพื่อที่จะอัปเกรดเนี่ยรางวัลก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยตามเลเวลตามขั้น ซึ่งเกนเจอร์ร่าง max เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบห้าเราก็แค่
ห้า
login สะสมเล่นประจำวันกดแชร์บ้างบางทีก็ร่วมทายผลการแข่งเมื่อเลเวล
และ
เจ็ดสิบห้า แล้วก็จะได้รับร่าง max เลยก็จะเป็นร่างนี้เขียวอีโอ้โหแกแต่เอาดีแค่ เอ็ม วี เปิดตัวก็กินขาดไปแล้ว นี่มันเจ้าพ่อพญานาคพญาคีหรือเปล่าคะเนี่ยแม้
แม้
skin แค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า เพชรได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย oh my god คือเห็นแล้วปิ๊งเลยเหมือนปอยปิ๊งจีเน็ตค่ะนั่นแหละทุกคนก็ถ้าใครอยากได้รีบไปปลดล็อกกันเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปปลดล็อกตอนท้ายๆก่อนที่กิจกรรมจะหมดอะเราต้องยัดเพชรเพื่อให้ถึงเลเวล เจ็ดสิบห้า นะเออ แล้วเดือนใหม่มาใหม่อีกแล้วค่ะแสงดาวประจำเดือนนะ ซึ่งเดือนนี้
จะเป็นน้องฮาร์รี่ฮาเล่คนนี้เลย
เหมือนเดิมค่ะ เราเลือกปลดล็อกได้ว่าเราจะจ่ายแบบ สามร้อย เพชรหรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรเพื่อสิทธิพิเศษอื่นๆที่ก้าวกระโดดแน่นอนว่า
แน่
influ อย่างซินดี้ก็ต้องจัดไปเลยสิคะพี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร
ถามว่าเล่นฮาร์รี่ไหมบอกเลยว่าฮือ
แต่ว่ามันต้องมีค่ะ เพราะว่าสำหรับซินดี้มาก
เหมาะ
ไอ ดี ที่ไม่ค่อยมีฮีโร่อะแล้วพอเรามีแสงดาวใช่ไหมเราจะมีสิทธิพิเศษได้เล่นฮีโร่ที่เรายังไม่มีด้วยเออ อันนี้สำคัญมาก เลือกรับแบบฉ่ำๆเลยนะแม่นะอ่ะไปค่ะ skin มาแล้ว แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องรองไง เพราะว่าเรื่องหลักเนี่ยมันอยู่ที่ skin น้องมาในธีมกุมารทองกลางดอกบัวบานนะคะ
น้อง
นี่ไงสวยนะ ดูดีดูน่ารักเลยล่ะ
ถ้าซินดี้ได้เล่นฮาร์รี่เนี่ย
ต้องหยิบ skin นี้มาเล่นอย่างแน่นอน แล้วแกฉันไปเห็นในร้านค้าว้า skin อะไรอะสวยมาก ของเซเบอร์อย่างนั้นเหรอ skin ระดับ legend เลย oh my god แพงแน่ๆเลยค่ะพี่จ๋า อ่ะแต่คนดูอยากเห็นซินดี้กดไหมล่ะเออถ้าเกิดคลิปนี้ไลค์เยอะๆอะไรยังไงนะเดี๋ยวมากดให้ดูเลยเอาป่ะโอ๊ยแต่มาสวยจริงนะโมเดลแบบนี้สเปคซินดี้เลยแต่ยังไงแล้ววันนี้ซินดี้ก็จะมารีวิวสอง skin ก่อนเลยนั่นก็คือเกรนเจอร์เลเวลหนึ่ง
กับน้องฮาร์รี่แสงดาวเมื่อสักครู่นี้เลย
ถ้าใครอยากมีก็ไปเติมเกมกับ Richman Shop ได้เลยแล้วรู้ยังว่าตอนนี้ Richman Shop อะเขาจัดทัวร์แข่งเกม Mobile Legends ด้วยนะทุกคน
เตรียมตัวให้พร้อมกับการแข่งขัน e-sport Richman ครับ กับเกมมาแรงอย่าง Mobile Legends Bang Bang เปิดรับสมัคร สาม ประเทศ ไทย ลาว และเมียนมา รางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท เปิดรับสมัคร ห้าถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Richman Shop และ Stadium เอ็ม แอล
มาเริ่มกันเลยที่การรีวิว skin แรกของค่ำคืนนี้นั่นก็คือ
skin น้องฮาร์รี่ที่ไม่ฮา
ที่เอาดีๆซินดี้แท้ไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะตัวเนี้ยน่าจะเป็นการรีวิวครั้งแรกในชีวิตเลยก็ได้นะคะ
สำหรับการรีวิวน้องฮาร์รี่ตัวนี้
แล้ว skin มีความน้องปลาตอนนี้ซินดี้ก็อินกับอะไรปลาปลานกนกด้วยอ่ะชอบมากเลยค่ะเอาไปสิบคะแนนเต็มก่อนเลย
ตอน เอาละแม่ฝั่งตรงข้ามก็มีฮาร์รี่ skin นี้เหมือนกัน
งั้นก็มาดูสิว่าใครตัวจริงใครตัวปลอมอ่ะไปเลยกันเลยค่ะ
ในตอนนี้ซินดี้เอาน้องฮาร์รี่มาในตำแหน่งป่านะคะ
น้องน่าจะเหมาะสำหรับตำแหน่งป่าที่สุดแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าน้องไปเลนอื่นได้อะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่าไปเลนไหนได้บ้างเลนกลางหรือว่าเลนเงินแต่ว่าก่อนอื่นเลยนางฮารี่ตัวปลอมคนนี้หล่อนคิดจะมาขโมยแมงกะจัวฉันกินเหรอจ๊ะบ้านช่องตัวเองมีไม่ไปกินนะมาแอบแซบบ้านคนอื่นเขาเนี่ยนะระวังไว้เหอะจะไม่ได้กลับบ้านและถ้าเวรกรรมมีจริงฉันก็คงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกแล้วเมื่อไล่กินหมดไม่ว่าจะเป็นกระจัวหรือว่าน้องเต่ามังกรตัวนี้และแน่นอนค่ะป่าแปลว่าขี้เสือกนะคะไปค่ะน้องบาเดบาดังคนดีไม่ได้รู้ตัวเลยละสิว่าฉันอยู่ตรงนี้นะวะ <laughs> แล้วก็แน่นอนค่ะตำแหน่งป่าแปลว่าขี้ซุ่มค่ะโผล่มาจูวุบจูวาบจูวุบจูวาบแล้วก็ถอยกลับไปเอ๊ะทิ้งอะไรเอาไว้อ๋อทิ้ง stack จ้าเป็นไงฝากเอาไว้ในกายเธอสุดๆไปเลยปะแล้วก็เอางี้นะชาลิสา comeback แล้วจ้าไม่ต้องไปยืนรอเสียเวลาไม่เข้าท่าวิบวับกลับมาเอาตัวนี้ต่อเลยเป็นไงแต่เหมือนว่าน้องบาเดบาดังจะอดรนทนไม่ไหวเอาไงดีล่ะก็ถ้าวิบวับขนาดนี้ก็เห็นทีว่าจะต้องกลับบ้านมือเปล่าและอีฉันพบเห็นชะนีร่อนเร่พเนจรหนึ่งท่านค่ะเอางี้นะฉันเริ่มจะรู้สึกได้แล้วว่าตัวเนี้ยมันน่าเกลียดไปเปล่าเผื่อใครไม่รู้นะคะว่าตัวน้องเนี่ยมันเล่นยังไงก็แค่บิงไปแล้วก็แจกไพ่แจกไพ่เสร็จก็วาร์ปกลับมาที่จุดเดิมจุดที่ mark ไว้แต่ถ้ามันยังไม่สะใจอ่ะก็พุ่งเข้าไปแล้วก็กด ulti ยัดไพ่ต่ออีกหนึ่งทีแล้วก็ระเบิดบูมกลายเป็นโกโก้คันรสสตรอเบอรี่แต่ว่าเฮ้ยพี่จะเข้าข้างหลังเหมือนกันไม่ได้ปะอันนี้ขี้ก๊อปนะคะแย่แย่แย่ไปเลยกันต่อไม่รอแล้วนะถ้าใครโผล่หน้ามาเนี่ยฉันจะยัดไพ่ให้หมดบอกเลยนะคะว่าทำพินัยกรรมรอไว้ได้เลยแกไม่รอดแล้ว
ล้มแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยละสิ เนี่ยดู step นะคะเล่นง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่เพื่อนๆที่นั่งดูกันอยู่เนี่ยเชื่อเลยก็ต้องมีคนที่ยังไม่ได้ลองเล่น Mobile Legends ใช่ไหมล่ะโหลดกันมาแล้วหรือยังอ่ะตามมาเร็วตามมา คือแอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าแกติดใจแน่ เพราะแต่ละตัวเนี่ยมันเวอร์เวอร์ทั้งนั้นดูอย่างตัวนี้สิไม่ต้องทำเลยอ่ะอู้ฝั่งนู้นตุยละ แนวการเล่นก็จะเป็นการเดินเกมไวเหมาะสำหรับเด็ก Gen Z อย่างเราเป็นที่สุด แต่จริงๆแล้ว Gen อะไรก็เล่นได้หมดละค่ะ อย่างซินดี้เนี่ยแก่ขนาดนี้ละ ก็ยังนั่งเล่นเกมอยู่ได้เพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าเกมมันสนุกไง สรุปแล้ว skin นี้ให้คะแนนอยู่ที่ สิบ เต็ม สิบ ค่ะ คือมันแค่เท่าไหร่เองอ่ะ มันไม่แพงอ่ะซินดี้รักน้ำรักปลารักซากุระด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบฮารี่ skin ใหม่ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับการรีวิว skin แรกของวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันต่อที่อีกหนึ่ง skin เลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ skin เกนเจอร์ เอ็ม เจ็ด นั่นเอง
上洛の陰にあっても命は屈しない。
เฮ้ย เอาดี มันเท่ มันสวย มันชอบ oh my god เอาไปเลยร้อยคะแนนเต็มค่ะ แล้วโมเดลคือมันถูกใจป้าตือมาก บอกเลยไม่มีเสียได้ค่ะ บอกผู้พัฒนาเอา skin เกนเจอร์เข้าอีกเยอะๆนะคะ ซินดี้เหมาหมดเลย ขอบคุณค่ะ และเอาดี ซินดี้เริ่มเห็นคนไทยเนี่ยเข้ามาเล่นเกม Mobile Legends กันเยอะมาก รู้สึกว่าอบอุ่นดีค่ะ ไม่เหงาเลย ไม่เหงาเหมือนเล่นเงินตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ โอ้โห คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ จะล่าแบ้ค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดอยากมีซีนไงก็เลยมาโผล่ที่ชุมนุมรัฐสภา แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันอึดถึกทนอะไรขนาดนั้นนะ oh my god แม่น่ากลัวมาก อันนี้เกินไปป้าฉันว่ามันเกินไปนะ แต่ก็อย่าไปติ่มอย่าไปมีอาการให้เขาเห็นค่ะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามบ้านช่องไม่กงไม่กลับกันละ เข้าป่าฝั่งบ้านเราเป็นส่วนลุมเลยค่ะ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องดวลกันแบบลูกผู้ชาย ซึ่ง skin เดียวกันอย่าคิดว่าฉันจะยอม ถ้าใครล้มก่อนตัวปลอมแน่นอน ชอบ mobile ตรงนี้เนี่ยแหละเกมไวมากกระพริบตาดูอีกทีฝั่งตรงข้ามมาอยู่หน้าบ้านเราละพักหายใจหายคอกันบ้างนะเว้ย และสิ่งที่อยากจะแนะนำเกรนเจอร์มือใหม่นะนั่นก็คือไม้บรรทัดเพราะว่าถ้าแกยา skill หนึ่งไม่โดนน่ะก็เรียบร้อย แต่ไม่ว่าจะกำจัดฝั่งตรงข้ามไปเยอะแยะเหมือนแมลงสาบแค่ไหนมันก็ดูไม่มีวี่แววว่าจะหมดไปจากโลกใบนี้ซินดี้เลยทำได้แค่จะมอจะแมะอยู่ข้างหลังแบบนี้ไปวันๆแต่ถึงอย่างนั้นเราก็มีอารยะขัดขืน ฉันจะไม่ปล่อยให้แกกลืนกินชัยชนะของฉันได้หรอกนะนี่เป็นไงป่าของเราลัดมาได้ด้วยอ่ะสวยจ้า แต่ว่าใครมาข้างหลังอ่ะ oh my god แม่มันน่ากลัวมาก โอ้โอ้โอ้ลืมตามมาจากท้องแมวอีกทีนึงโอ้ฝั่งตรงข้ามมารายงานตัวกันหน้าบ้านแล้วจ้า แต่ก็อย่าไปติ่มอย่าไปมีอาการให้เขาเห็นค่ะ ด้วยความที่กินไวตามิลมาตั้งแต่เด็กนะก็เลยบอกว่าใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ แต่นางปลาดาวน้ำลายยืดตัวเนี้ยมันเกิดอาการเหลิมเติมไงมันไม่ยอมถอยไปถ้าอย่างนั้นก็ส่งให้ส่งกลับบ้านทางลัดจากนั้นทีมของพวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีออกมายึดพื้นที่เออต้องงี้ดิให้มันมีช็อตเล้าใจกันสักบ้างเนี่ยแหละทุกคนข้อดีของเกม mobile เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ แต่ขอแค่เราไม่ยอมแพ้น่ะ มันก็ยังมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ แล้วฉันคิดว่าไม่มีใครแล้วไง แต่ว่าเฮ้ยนางฮารี่มันโผล่มาจนได้หู หน่อยแน่ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน เอาแวะมาให้คะแนนรีวิว skin นี้กันบ้างดีกว่านะคะ skin นี้แสงสีมันดูเหมือนไฟงานวัดดีค่ะ
นี่ขนาด skin level หนึ่งยังขนาดนี้เลยอ่ะไม่อยากจะคิดว่า skin ระดับ max เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนกันเชียว ตอนนี้ให้คะแนนนี้อยู่ที่ สิบ เต็มก่อนละกัน
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องรีบไปจัดนะ
ทาราไม่แรงค่ะ น้องๆ หนูๆจับต้องได้
เย่แล้วในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบเกรนเจอร์ skin ใหม่ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าซินดี้จะมารีวิว skin ไหนหรือเล่นฮีโร่ตัวอะไรให้ดูอีกก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะและเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย